Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight. Heads up, you hear a sound, turn around and look up. Total shock fills your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes, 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 eyes. Cause baby tonight, the creeper's trying to steal all our stuff again.
อืม สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ theboy นะครับ วันนี้จะมาสอนการ เรียกว่าอะไรอะลงระบบเงินกันนะคะพี่หลายคนสงสัยว่ามันลงยังไงนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเข้าไป plugin นะครับ เดี๋ยวขอลบ permission ออกก่อนครับ ครับ จากนั้นให้คนโหลดไฟล์ plugin ของผมมาให้ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลงไว้ข้างล่างนะครับ ให้ อันนี้ยัง อันนี้อัพ plugin ไม่หมดครับ ก็ให้เนี่ยครับ เข้าระบบเงินเนี่ยครับ ไอคอนเนี่ย ให้ลงสองอันนี้ครับ คือ ไอ iConomy กับ Comment iConomy นะครับ ก็ copy มา วางไว้ในนี้นะครับ plugin เซิร์ฟเรา จากนั้นก็ลงระบบ permission นะครับ เออ ซึ่ง อืม ที่จริงไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะครับ permission ก็เข้าที่สิทธินะครับ เนี่ยจะมีสองโฟลเดอร์อย่างนี้ ซึ่ง permission ที่ผมใช้มันจะเป็นเวอร์ชัน เหมือนที่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ก็ก็มา วางไว้ครับ หลังจากนั้นเราก็ไป run ไม่สิ เราก็มาดูนะครับว่าโลกเราชื่ออะไรครับ ชื่อ สมมติชื่อว่า world one อย่างนี้นะครับ ก็ copy ชื่อโลกมา เข้าที่โฟลเดอร์ permission เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้กด เอฟ สอง แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อโลกเราครับ นี่ ก็จะได้ครับ นี่คือ permission ต้องเป็นตรงกับชื่อที่โลกเราของเซิร์ฟโลกเรานะครับ ไม่งั้นไม่ได้ permission ไม่เข้า หลังจากนั้นเราก็มาสร้าง อืม อีกอันหนึ่ง เนี่ย อย่างนี้นะครับ สร้างก๊อป ก๊อปของ different เนี่ย มาวางไว้อีกอันหนึ่ง หรือว่าจะทับอันนี้ไปเลยก็ได้ แต่ผมขออันนี้ ตั้งว่าเป็น member ค่าพื้นฐานไหมครับเป็น for นะครับ for สร้างให้สร้างได้นะครับ to to โอเคครับ จากนั้นกด save แล้วเราก็ไปที่ เออ ลืม ผมลืมอันนี้ให้นะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวจะอันนี้ให้ เดี๋ยว ลืมบอกไปว่ามันต้องมีระบบ iConomy ของเวอร์ชันหกด้วยครับเดี๋ยวมา plugin iConomy เดี๋ยวก๊อปให้ครับ โอเคก็เข้าเข้างี้นะครับ เข้ามาเนี่ย ให้เข้า iConomy แบบ zip นะครับ Open with แล้วก็ with r win r เนี่ยครับ แล้วเข้านี่ plugin dot dot เนี่ย yml นะครับ ก็ขึ้นแบบเป็น notepad อย่างนี้ ก็เข้ามาดูเนี่ย นี่คือระบบสิทธิมันนะครับ นี่ก็คือแบบใช้ใน permission เกี่ยวต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนธรรมดานะครับ แบบให้เช็คเงินได้ให้บัญชีเงินต้องเอา สักครู่นะครับ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับ โอเค ให้เอาอันนี้นะครับ เออเนี่ย I command hosting เนี่ยก๊อปมาเลยครับ copy แล้วก็หา permission ไม่ไม่ใช่สิก๊อปนี่ก่อนเอ้ยลบนี่เลยครับ แล้วก็วางไป เนี่ย นี่คือให้ member คนที่เป็น member สามารถมีบัญชีเงินได้นะครับ ซึ่งเออเวลาใส่ plugin อะไรเกี่ยวกับ permission นี่ ต้องเว้นวรรคนะครับ ห้ามติดกันนี้ไม่ได้ ติดกับเนี่ย เครื่องหมาย อันนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเว้นอย่างนี้หนึ่งอัน จากนั้นก็ก๊อปมาอีกนะครับ ลงมา ให้สามารถใช้ระบบ อืม เรียกว่าอะไรอะระบบ อืม เนี่ยเนี่ยก๊อปนี้มาด้วย คือให้สามารถมีบัญชีเงินได้นะครับ โอเคครับก็สองอย่างนี้ก็พอหรือเปล่า เดี๋ยว ขอกลับไปเช็คก่อนนะครับจำไม่ได้ว่าตอนนั้นลงไปกี่ระบบ ซึ่งเดี๋ยว plugin พวกนี้เดี๋ยวผมจะมาให้นะครับ จะแจกให้ทีนึงแล้วก็ไม่แน่จะเขียนรายละเอียดพี่ใช้ด้วยก็ได้ member member เออ นี่ผมลืมอันนี้กันหนึ่ง account ผมผมไม่บ้าผิดอันครับ เดี๋ยวก่อน ขอก๊อป อันนี้ก็คือให้สามารถ อันเนี้ยผมอธิบายผิดคือให้สามารถ พิมพ์เงินได้นะ คือทับมันนี่ แต่เงี้ยเราก็ต้องใช้ อะไรอะคอมเมนต์ไอคอม iConomy อยู่ดีนะครับ แล้วก็ก๊อปนี่มาด้วย เออเนี่ยอันนี้ครับก๊อปมา ก็มาห้ามเอาจุดด้านหลังมาด้วยนะครับ เดี๋ยวคำสั่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ไว้อีกหนึ่งก็ได้ในโฟลเดอร์ โอเคครับก็จะให้เนี่ยนี่คือมีบัญชี ส่วนนี้ก็เช็คเงินได้ อันนี้โอนเงินให้ผู้อื่นได้สำหรับ member นะครับ ส่วนแอดมินเนี้ยใส่งี้ไว้แหละ คือใช้ได้ทุกคำสั่ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็นี่ครับ จากนั้นมันจะมีเลื่อนลงข้างล่างเนี่ยจะเป็น use คือชื่อผู้ใช้ ข้างบนนี้จะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคือเป็นกลุ่มนั่นแหละครับ กลุ่มต่างๆ แล้วก็มาเนี่ย ก๊อป อย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา จากนั้นเราก็มาตั้งชื่อที่เราจะใช้เล่นนะครับ ผมขอตั้งเป็น theboy นะครับ จากนั้นลบ permission ข้างล่างนี้ออกเลยครับ ส่วนตรงเนี้ยคือกลุ่ม ให้เป็นกลุ่มอะไร ผมตั้งเป็นแอดมินนะครับ สำหรับคนธรรมดาก็ตั้งอย่างนี้ครับ ตั้งเป็น เป็นถ้าเป็น member ก็เขียน member ไปแล้วครับ member อย่างนี้ครับ จากนั้นก็ save save นะครับ save ละ แล้วก็ปิดได้เลยครับ อืม พอเซฟเสร็จแล้วปุ๊บ หลังจากแก้ไขอันนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มา run ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ ของผมนี่มันเป็นอะไรอะ Bukkit เวอร์ชันไหนเนี่ยผมจำไม่ได้ไป โหลดจาก ที่ไหนสักแห่งเนี่ย ของ Bukkit นั่นแหละครับ มันจะ เหมือนเป็น รุ่นพิเศษหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับ คือแบบ ไง เออช่างครับ เอาเอาเป็นว่า Bukkit เหมือนกันแหละ ไม่ต่างอะไรกันมาก แค่ต่างกันตรงหน้าต่างของเนี้ยเฉยๆ ก็รอ run เซิร์ฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อน Helix ให้ whitelist on นะครับ ใช่เปล่า on ยังยังโหลดไม่เสร็จ เราก็มาดูที่เอ่อ setting นะครับว่าไม่ใช่ นี่นี่นี่ อ่านว่าอะไรอ่ะ เอาแวดเว้นเคอร์นะครับ จากนั้นเข้าไป plugin เช็คดูว่าเราลงยังนี่ คอมเมนต์ ไอคอมไอ ไอคอมไอไอโนไอโนมี่ iConomy เออช่างเถอะ แล้วก็เช็คดูมันนี่ ฮิลนะครับ ว่าได้หรือเปล่า เอาเกิด accident อะไรขึ้น เออรู้สึกพิมพ์อะไรผิดหรือเปล่า สักครู่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นปกติมันจะเช็คได้เช่น เออ สงสัยตัวเซิร์ฟเวอร์มีปัญหา อ๋อ มันไม่มีเนี่ย มันไม่มีเนี่ย เอช ทู ดอท java เพิ่งมาเดี๋ยว ขอนี้ก่อนนะ stop server คราวนั้นผมเผลอไปลบทิ้ง รันใหม่ ก็รอๆไปนะครับ ถ้าเกิดมันได้ไหมจะพิมพ์คำว่า มันนี่ฮิลได้ เช็คในนั้น ซึ่ง เนี่ยเนี่ยถ้ามันได้มันจะขึ้นอย่างนี้ นี่ นะครับ อย่างเงี้ยแหละ ได้ละ อย่างเงี้ย แปลว่าได้ ก็ลองพิมพ์ไป นี่เฮลเมื่อกี้มันขึ้นแดง เพราะว่า ไม่มี นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอเคครับ เรามาลองกันเลย เออสักครู่นะครับ พอดีโทรศัพท์เข้า โอเคนะครับ เออ อย่างนี้ปุ๊บเราก็เข้าเกม เอา เอา ฮะ ลืมไป ลืมไปครับ บ้านผมนี่ถ้าเกิดเปิดเซิร์ฟแล้วมัน เข้าเกมไม่ได้ ต้องปิด ปิดเซิร์ฟก่อนแล้วเข้าเกม เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เข้าไป สักครู่นะครับ ซึ่งมีหลายคนบอกว่าอยาก เดี๋ยว ในนี้มีหลายคนบอกว่าอยากได้ plugin อะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ก็ จะ อัพให้นะครับ อืม ไม่รู้ว่าจะได้อัพตอนไหนครับเพราะดี plugin มันเยอะ นะครับ อืม เดี๋ยวก่อน ขอตัดไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดเกมได้แล้วจะเข้าวันนี้ให้ครับ โอเคครับ